ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่สนามแพสเตเดียมนะครับเพื่อมาชมไฮไลท์ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะเมื่อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจับสลากมาเจอกับทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไทย FC แหมคุณผู้ชมครับการมาเยือนสนามแพสเตเดียมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าที่นี่นะฮะ ทีม การท่าเรือไทย FC มักจะเล่นภายใต้กองเชียร์ของเขาร่วมๆ 3,000 ถึง 4,000 คนได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะครับและที่สำคัญเกมการแข่งขันนัดนี้ยอกก้าก็เปิดโอกาสให้กับผู้เล่น ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในเกมสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกเท่าไหร่ลงสนามแบบยกทีมเลยแหมก็ถือว่า เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้รับโอกาส อย่างทศพลลาเทศ หรือตังสารัตอยู่เย็นอาทิตย์ดาวสว่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ผู้เล่นเหล่านี้นะครับก็รอเวทีแบบนี้นี่แหละครับในการพิสูจน์ตัวเอง นี่คือภาพบรรยากาศของขุนพลกิเลนผยองของเราเมื่อเดินทางมาถึงสนามพาสเตเดียมถึงแม้ว่าจะมีการ rotation แบบยกทีมนะครับแต่ผู้เล่นตัวหลักๆเกือบทั้งทีมก็ต้องเดินทางมาสนามในนัดนี้ด้วยเพื่อให้กำลังใจรุ่นน้อง ในการลงทำศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ ส่วนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์และเตะเร็วซะเหลือเกินนะฮะช่วงเวลา 17 นาฬิกาแต่นี่ครับก็ยังคงหลั่งไหลมาให้กำลังใจ ขุนพลกิเลนผยองของเราแบบหนาตาครับ ถึงแม้ว่าสถานที่ของสนามแพสเตเดียมจะคับแคบไปหน่อยนะฮะแต่ทุกคนก็เข้าใจและก็บริหารจัดการ การยืนการอยู่ของแต่ละคนได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะครับ มีหนีเรียนมาดูทีมกิเลนผยองของเราในเกมการแข่งขันนัดนี้ด้วยก่อนเกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะทางการท่าเรือไทยก็มอบกระเช้า รังนกให้กับทางฝ่ายบริหารของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดด้วยล่ะครับแหม มาดูตัวผู้เล่นของทีมกิเลนผยองของเราดีกว่าครับจักรพันธ์พรสายเป็นกัปตันทีมอมรินทร์ยาวดำเป็นผู้รักษาประตูเอดิวันโด เอกภูมิ ปทารุ่งโรจน์วิรวุฒิกาเหยี่ยมโจกาซิเดชทศพลลาเจเปาโลแลงเกล นิวทิติพันธ์พ่วงจานสารัตอยู่เย็นแล้วก็อาทิตย์ดาวสว่างครับ ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่จักรพันธ์พรใสรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมนักเตะขุนพลกิเลนผยองชุดนี้ค่าเฉลี่ยของอายุอยู่ที่ 22-23 ปีเท่านั้นเองครับ มาเริ่มเกมเปาโลได้มีโอกาสทักทาย แต่เกมการแข่งขันโตโยต้าลีกครับลูกฟุตบอลเปลี่ยนเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับทำให้ความคุ้นเคยของนักเตะนะขาดหายไปการท่าเรือเองก็มีโอกาสนะครับสตีเฟนร็อบแหมขวิดไปแต่เข้ามืออมรินทร์ยาวดำเอดีวันโดไหลให้จักรพันธ์จับหนึ่งจังหวะลองปั่นนะฮะไปเข้ามือวันลบแซ่จิ๋ว เอ็ดดี้เอดีวันโดความฟิตใกล้แล้วนะครับนี่ฮะโอ้โหถูกผู้เล่นของการท่าเรือไทยตัดฟาวไว้ก่อน หมายเลข16นะครับเป็นศิวกรจักขุประสาท เอกภูมิพุทธารุ่งโรจน์โยนเข้ามาเปาโลจับหนึ่งจังหวะ พยายามจะรีบยิง แม่ผู้เล่นของทีมการท่าเรือไทยมาเบียดไว้ได้ดีครับ อีกครั้งหนึ่งเป็นเคทศพลลาเทศเกือบจะโหม่งทำประตูทีมเก่าได้ แม่ เจ็บไปครับจากจังหวะเมื่อสักครู่วิรุธกาเหยมเปิดเข้ามา โอ้โหแล้วเปาโลครับเจ้าตัวก็ผิดหวังนะฮะพยายามจะขวิดให้มันมีน้ำหนักมากกว่านี้แต่มันไปเข้ามือวันลบ จักรพันธ์พรใส่ลองปั่นฟรีคิก ระยะ30หลา ลูกมันปั่นไซโป้งออกไปก่อน ช่วงครึ่งแรกนะครับ แหม ก็เป็นเกมที่สนุก ต่างกัน รุกต่างกันรับนะครับ แต่ว่าด้วยพื้นสนามไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นี่ครับแหมจังหวะการเด้งของลูกฟุตบอลนะฮะ เปาโลนี่ซัดตูมเดียว ออกหลังเลยอัฒจันทร์ไม่ไกลเลยครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เปิดเข้ามา เปาโลพยายามจะเข้าชาร์จแต่วันลบแซ่จิวก็ รับบอลไว้ได้ก่อน โอ้โห การท่าเรือไทย แม่จังหวะนี้น่าได้ประตูมากๆครับ โอ้จบครึ่งแรกก็เสมอกันไป0-0มาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะฮะยังเพลเยอร์ของทีมกิเลนผยองจะสามารถต่อกรกับการท่าเรือไทยได้หรือเปล่า มาครับเปิดเข้าไปฮะโอ้โหวีรุธกายเหยี่ยมต้องสกัดออกมาก่อนนะครับเป็นสราวุธคงเจริญนะฮะเมื่อสักครู่ แล้วก็ลองยิงอีกครั้งหนึ่งเบาไปนะครับแม่อเล็กซ์ดาคอสตานะฮะ โอ้โหครึ่งหลังมาเนี่ยการท่าเรือไทยได้น้ำมาดีครับ แม่บุกหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว เอ็ดดี้ เอดิวันโด ไหลให้จักรพันธ์จักรพันธ์เปิดให้เอ็ดดี้อีกครั้งหนึ่งได้ขวิดครับโอ้ยวันลบแซ่จิ๋วยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่ครับเอ็ดดี้ขอเวลาอีกสัก1เดือนนะครับความฟิตและทุกๆอย่างแท็กติกจะกลับมานะฮะแล้วเราจะได้เห็นเกมการเล่นที่สวยงามของเอ็ดดี้ เอดิวันโดครับแต่แล้วนาทีที่80นะครับนี่ฮะความเฉียบขาดของเปาโลแลงเกลครับโอ้โห ก็มายิงให้ทีมเกลพยองขึ้นนำทีมเจ้าบ้านการท่าเรือไทย FC ไปได้1-0 เป็นการยิงที่ฉลาดมากๆครับแอสซิสต์ของจักรพันธ์พรใสแล้วเปาโลนะฮะไม่ได้มองโกเลยครับแต่ใช้สัญชาตญาณในการยิงเสาสองครับแหม อดทนมานานมากๆเลยละครับสำหรับเกมนี้และยอกก้าเองก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นชุดกำลังหลักลงมาเลยนะฮะช่วงก่อนหน้านี้เพราะเชื่อมั่นใน 11 ผู้เล่นขุนพล ยังเพลเยอร์ที่เห็นอยู่ และหลังจากนั้นนะครับการท่าเรือไทยมีโอกาสได้ประตูมากๆครับจากจังหวะนี้ธีรวุฒิสันพันธ์นะฮะโอ้โหแต่อมรินทร์ยาวดำยังปฏิเสธการยิงของธีรวุฒิไปครับแหม super save ได้สุดยอดจริงๆ และจากการบุกของการท่าเรือไทยจังหวะนี้นี่แหละครับนำมาซึ่งประตูที่2ของทีมกิเลนผยองอัดนันบาราคัตเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมานะฮะมองเห็นเปาโลว่างอยู่ยกบอลข้ามแผงหลังของทีมการท่าเรือไทยและเปาโลดึงล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็คลึงหลอกอีกหนึ่งครั้งนะฮะโอ้โหประตูโล่งๆครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าเทคนิคทักษะ ความสามารถเฉพาะตัวสไตล์ลาตินล้วนๆครับ นี่ครับก็ต้องชมลูกเปิดของอัดนันด้วยฮะทางขวาว่างครับมีสารัตแต่ว่า กองหน้าอย่างเปาโลต้องเลือกจบด้วยตัวเองนะฮะล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วก็คึงหลบวันลบแซ่จิ๋วโอ้โหทีนี้ก็เหลือแต่ประตูแล้วครับ2-0นะครับกิเลนผยองขึ้นนำทีม การท่าเรือไทย FC ไปแล้วก็รักษาสกอร์นี้ไว้ได้ทำให้จบเกมนะครับ กิเลนผยองของเราผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเข้าไปเจอกับทีม TOT SC นี้เป็นการเจอกันเย่าเยือนแล้วล่ะครับผลการจับฉลากออกมาเมื่อสักครู่นี้เองก็ถือว่ากิเลนผยองของเรานะฮะ ไม่ต้องเดินทางไปไกลแต่ว่า TOT ณเวลานี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆพวกเขาเล่นดีมากๆไม่เชื่อลองไปดูตารางในอันดับคะแนนล่าสุดจะเห็นที่ยืนจุดยืนของ TOT SC ครับ